พบกัน อีกแล้วกับ Channel คำ CEO สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำ CEO นะคะ อันนี้เป็นคอนเทนต์แรกของปีเลย ตอนนี้นะคะเราเปิดร้านกาแฟนะคะ อยู่ที่ บ้านทากาศตรง ตรงบ้านทากาศ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะคะ ชื่อร้าน เค บี Coffee เดี๋ยวจะแปะลิงก์ แต่ว่าวันนี้นะคะเราเป็นคอนเทนต์พากิน ก็มันเคยมีคลิปนี้แล้วอยู่ในช่องนะ ไปย้อนดูก็ได้ Super Soup Malatang แต่ตอนนี้ ร้านเปิดอะแบบขยายแล้ว เป็น สองห้องแถว แล้วก็เมื่อวานใช่ไหมที่เรามาวันก่อนอะคนมันเต็ม แต่ว่าคลิปที่เราเคยลงไปอะ มัน ประมาณสองปีแล้วใช่ไหมอะก็วันนี้จะมารีวิวแค่นี้ว่าให้กลับไปดูคลิปเฉยๆ
อ๋อจบแล้ว
<laughs> เราจะมาถ่ายให้ดูว่าเออล้ำก่อเนี่ย เออแต่ตอนนี้เราก็แบบอัปเดตอาการของเราก็คือแบบ เดี๋ยวอีกสองเดือนแล้วแม่ก็จะแบบไปคลอดแล้วไงเพราะว่าตอนนี้แบบท้องใช่ไหม เออก็เราก็จะทำคลิปด้วย เราเราจะพยายามแบบทำคลิปอัปเดตแบบว่า ไป ไปคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยแหมสองเดือนก็จะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะไปหาหมอเนาะก็จะทำคอนเทนต์แบบว่า ไปหาหมอแล้วก็หลังจากนี้ก็จะแบบว่าเป็นคอนเทนต์แบบ เลี้ยงลูกอาจจะมีแบบเลี้ยงลูกนิดนึง เออแต่ก็บ่เยอะเพราะว่ามันน่าจะทายแบบเยอะบ่ได้เพราะว่ายุ่งเหตุผลที่ว่าบ่ได้ทำคอนเทนต์กิน ก็เพราะล่าสุดล่าสุดเนาะร้านตะเกียง แล้วร้านตะเกียงตะอันอะคือบ่ได้ว่าไปกินรอบเดียวนะคือไปมันขนาดแต่ว่าจะให้ทายกูรอบมันก็บ่จ่ายอะ
พูดถึงร้านนี้นะ
พูดถึงร้านนี้ ก็มันมีในคลิปให้เราไง ไปดูแล เดี๋ยวยังไม่ได้กินเตือ
<laughs>
เดี๋ยวรออาหารก่อนนะคะ
แม่งเดินลัดหน้ากอง พาไปเอาหน่อยนะ
มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าตาของอันนี้ของแม่เอง
ใส่ให้หน่อยละ
อืม
ดูเตอะเส้นอะเส้นแบบพูนๆอะ
อันนี้เราก็ได้รับ แล้วนะแล้วมันจะย่อยสนิทเส้นนี้ก่อน อันนี้ปกตินะคะที่เรากินอยู่จะใส่พริก เป็นพริก มาระ เยอะนิดนึงใครชอบเผ็ดก็ใส่ตามใจชอบ อันนี้ถั่วดินใส่นี่แหมหน่อย วันนี้มีฟักทองชิมก่อน อืมจานนี้นะ ร้อยเก้าบาทใช่ไหมเพราะว่าแม่เลือกแต่ต๊อกบกกี เลือกอย่างที่นักๆอ่ะโอเค กินได้ อืม อืมชิมน้ำก่อน แดงมาก ได้ใจ โอเคแล้วค่ะทุกคนไม่อยากเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะมีน้ำซุปเดียวนะคะ
สอง
อ่ะ
มันมีใสด้วยไงสำหรับเด็กอ่ะแบบไม่ใส่หมาล่า
หรอ
อืม
อันนี้ต๊อกบกกี อืมอืม รสชาติอ่ะ มันก็เป็นน้ำซุปหม่าล่านะไม่เผ็ดมากแต่ถ้าอยากได้ความเผ็ดก็คือ เติมพริกเองอยากขอตัวนะคะ กินก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า กินหมดไหม น่าจะหมดแหละ เพราะมีสองคน
อืม
อืมอร่อย อันนี้เป็น ปลาดอลลี่ บอกทำไม ไม่รู้ อยากบอก แดงมาก ได้ใจ อ่ะนี่ หม่าล่า น่าจะหมดแหละ เพราะมีสองคน
ลืมเอามา
มาสองคนได้
มันตั้งอยู่แล้ว เย่
อิ่ม แต่เกิน
แต่ก่อนกินเสี่ยงต่อใด
แปดสิบ
ตอนเนี้ย
ร้อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะ ลาท่านผู้ชมไปเท่านั้นแล้วด้วยการ ซื้อของกินกลับบ้านเห็นละออไปดีกว่า ถ่ายตรงนู้นอินเสิร์ตไว้เดี๋ยวจะไปพูดในรถ ลูกค้าสแกนได้แต่เป็นบางคนไง ครับ อยากกินเกี๊ยวอ่ะ ก็พาทุกคนไปซื้อลูกชิ้นมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้าน เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งแล้ว นี่ซื้อมาห้าสิบบาท รวม ไส้กรอกรวม เอ้ย ไส้กรอกยี่สิบรวมสามสิบเป็นห้าสิบบาท ก็ไม่ละออนะคะ เป็นขึ้นชื่อของที่เชียงใหม่ คิวเยอะ ก็ต้องรอ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ของช่องคำ CEO ด้วยนะคะ เผื่อคลิปเราจะช่วงนี้อาจจะลงบ่อยนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่บ่อยขนาดนั้น แต่ก็บ่อยๆกว่าเดิม อัปเดตชีวิตกันไปนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยได้พากินเพราะว่ามันเป็นร้านเดิมๆ แล้วบวกกับเราอยู่บ้าน แต่ก็อาจจะแบบมีคอนเทนต์ อืมได้เปื่อยเลยไปอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามีร้านแบบน่าสนใจก็จะพาไปกิน อ่า ยังไงก็อย่าลืมนะ มาที่วันเน่ก็ต้องเพลา ให้ลากันก่อน ร้อน ร้อนแตะร้อนร้อน